นี่ครับ วันนี้ผมจะรีวิว Shimano Metanium Shallow Edition ครับ เป็นตัว Metanium ที่เป็น spool ตื้นนะครับ Shallow Spool ตัวนี้ออกมาใหม่ปี 2022 เลยนะครับ นี่ครับ เพิ่งแกะ กล่องกันมาเลยครับ ปกติเนี่ยผมใช้ Metanium อยู่แล้วนะครับ แต่ผมใช้ตัวปี 2013 ซึ่งมันเก่าแล้วผมไปทำสีเป็นสีดำ ผมจะ ถือเทียบให้ดู ซึ่งผมเปลี่ยน spool เป็น Evil Honeycomb ครับ เป็นรังผึ้ง ซึ่งมันตอบโจทย์ผมอยู่แล้ว นี่ครับ เทียบไซส์ให้ดูครับ ตัวนี้ที่ชัดเจนเลยคือหน้าแคบกว่านิดนึงครับ spool หน้าแคบกว่า แล้วก็เหมือนไซส์จะเล็กลงมานิดนึง เดี๋ยวผมวางถ่ายภาพนิ่งให้ดูชัดๆครับ เนี่ยครับ นี่ครับ จุดเด่น ของ Shallow Edition ก็แน่นอนครับ เป็น spool ครับ เป็น MGL 3 ครับ เป็นเวอร์ชัน3 แล้วนะครับ เป็นตัวเดียวกับน่าจะเป็นของ Antares ตัวท็อปๆครับ ผมยังไม่เห็นมีตัวที่ สูงกว่า MGL 3 ตัวนี้นะครับ spool นะครับ วัสดุที่ใช้ทำ ระบบหน่วงก็เป็นแบบ SVS Infinity ครับ ผมชอบใช้นะครับ มันตีสนุกมากเลย คร่าวๆครับ ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ ผมจะเทียบให้ดูกับตัวเก่าปี 2013 อันนี้ผมไปทำสีดำมานะครับ ผมใส่ spool Evel เพื่อตีเหยื่อเล็กนะครับ มันก็ยังตอบโจทย์ผมอยู่จนกระทั่งมีตัวนี้ออกมาครับ ผมเลยซื้อใหม่ ก็สวยกว่านะ ขนาดผมว่าเล็กกว่านิดนึงครับ โดยเฉพาะถ้าเทียบกับ นี่อย่างรอก ไอรอนแมนนะครับไอ อะไรนะ Scorpion ปี 2019 ครับ spool แคบกว่าชัดเจนเลยครับ น่าจะคนละไซส์ด้วยครับ อาจจะตัวนี้อาจจะเบอร์ 150 ผมไม่แน่ใจว่า 70 หรือ 150 นะ แต่เทียบกันแล้ว ชัดเจนครับ เล็กตัวนี้เล็กกว่าครับ Metanium ปี 2022 นี่ครับ เดี๋ยวเรามาใส่สายตัวใหม่นี้ดูครับถ้าตีเทียบดู ผมจะลองถอดฝาข้างให้ดูครับ วิธีนะครับ บิดออกอย่างนี้ครับ ไม่ต้องชิมครีมครับ นี่ ระบบ SVS Infinity ครับ ผมชอบนะ ตีดี สนุกครับ วิธีใส่ก็ค่อยๆครับ ใส่ให้ตรง แล้วก็บิดกลับมาครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับสังเกตจะมี ระดับให้ปรับมินถึงแม็กก็คือ 1 2 3 4 5 6 ครับ จนแม็กสุดนะครับ นี่ครับ MGL 3 Spoon นะครับ Shallow Edition ตัวเล็กมากครับเทียบกับมือ เมื่อสักครู่นะครับ ผมกรอสายใส่รอกเรียบร้อยแล้ว ผมใส่ 0.8 ถัก 4 กดว่าใส่ได้ หมดม้วนแล้วครับ 150 เมตร ทีนี้ ผมจะเลือกคันเบ็ด ก็ ผมลองเอามาเทียบดูนะกับคันที่ผม มีที่น่าจะใกล้เคียง Veloz Neo ตัว BF 6 ฟุต 6 นะครับ ตัวนี้เวท ประมาณ ML 62 ครับ ลองใส่แล้วรู้สึกว่า เดี๋ยวใส่ดูครับ เล็ก รอกเล็กไปเลยครับ รู้สึกว่าไม่ค่อยเข้ากันนะ เหมือนตัวนี้ทำมาเพื่อ ยังไงดีอะเป็นแบบ คันมันใหญ่ไปเลยอะเหมือนเป็นงาน UL เหมาะกว่า ก็น่าจะตรงกับที่ผมต้องการแหละครับ ก็เลย ใส่คัน StreamWORK ดีกว่าครับ นี่ครับ เหมือน กล้องนี่โฟกัสที่คัน ผมว่าใส่กับตัวนี้กำลังดี โอเค เนี่ยครับผมว่ากำลังเหมาะเลยนะ StreamWORK ตัวนี้5 ฟุต 4 เวท 26 จะใหญ่ไปไหม ผมว่าพอดี กับคันเล็กๆหน่อย น่าจะตรงงานที่สุดครับ นี่ครับลองนั่งตี รอกตัวใหม่ครับ Metanium Shallow Spoon ปี 2022 ไม่รู้ว่านั่งตีจะถนัดหรือเปล่านะ ใช้เหยื่อปลั๊กโจโจ้เอฟฟินนาวครับ 4.5 กรัม 5 เซน ก็พอตีได้ครับ ไม่ใช่พอตีได้ ตีดีเลยครับ ที่ประกายขึ้นด้วย แต่ว่ามันขึ้น นอกแนวที่เราจะตีได้ครับ จะมีแนวท่อ กันผักตบครับ มันขึ้นข้างนอกมันรู้ ตีดีครับตีเพลิน ตีสนุก เห็นไหม control ได้ตกข้างท่อ PVC คันเหยื่อรอกเหมาะสมกันก็ให้ประสิทธิภาพที่ดีครับ เห็นไหม แม่นเปรี้ยทุกดอก สุดยอดจริง